สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมครับเข้าสู่รายการมวยรายวันนะครับประจำวันพฤหัสที่ ยี่สิบหก เมษายนนะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครับวันนี้มีผมสุรเดชไพวงศ์คุณสุภชัยจันทรังสีแล้วก็คุณปอหนุ่ยเมืองบั้งไฟรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการ
ปอหนุ่ยเมืองบั้งไฟชื่อจริงชื่ออะไรครับ
ครับ ภัทรพลพวงทองครับ
ถามเป็นครั้งที่สอง
ภัทรพงศ์พวงทองนะครับ
พวงทองครับพวง
พวง
พวงนะครับพวงทอง
ทอง
ครับ
ทองตอนนี้บาทละเท่าไหร่รู้ไหม
สองหมื่นห้า
และถ้าทั้งพวงเป็นทองเนี่ย
ครับ
ไม่ต่ำกว่า
มันจะเป็นกี่แสน
แสนแปด
<laughs> ครับก็
ครับผมแต่ว่า เอาข่าวดีกันก่อนเลยดีกว่า
มีเหรอครับข่าวดี
ข่าวดีครับต้องบอกว่าหลังจากที่เมื่อ สองสามวันก่อนเนี่ยเรามีข่าวมีข่าวว่าทางเวที
อ๋อ หนึ่งถึงเจ็ดแน่
ราชดำเนินกับลุมพินีเนี่ยจะงดในช่วงวันที่หนึ่งถึงเจ็ดแต่ว่าล่าสุดนี้ก็ปรากฏว่าทางกรมการปกครองนี่ก็เห็นใจนะครับเพราะว่า
ครับ
ครับ
จริงๆนะมีหนังสือขอความร่วมมือให้งดจัดมวยในช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่เจ็ดมาทั้งสองสนามเลยครับแต่ว่าทางราชดำเนินและก็ลุมพินีเนี่ยก็ทำหนังสือตอบกลับไปว่ามันค่อนข้างที่จะส่งผลกระทบกับหลายๆฝ่ายเพราะว่า
ครับ
ครับ
มันกระทันหันแล้วก็รายการมวยเองอะไรต่างๆก็ได้วางเอาไว้แล้วแล้วก็ล่าสุดนี้ก็มีคำยืนยันออกมาจากทางกรมการปกครองแล้วว่า
อืม
อนุญาตให้มวยชกต่อในช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่เจ็ด
ถึงว่านั้นดรพงษ์นี่เดินยิ้มเลยครับ
ครับ
ครับ
เดินยิ้มเลยครับ
สองร้อยบาทครับดรพงษ์บอกขออนุญาตไทยสนามเลย
เอ๊แต่ที่แน่ๆเรื่องบัวขาว เงียบไปยังครับ คุณป๋อง
เบื่อแล้วครับ <laughs> ผมขี้เกียจพูดกับเบื่อข่าวเมื่อบัวขาวมากว่า
ครับ
ก็อย่างที่เมื่อวานนี้ได้ได้คุยไปนะครับว่าบัวขาวตอนนี้บอกว่าเขายังไม่สบายใจ ก็ไม่พบไม่คุยไม่อะไรทั้งนั้นใครจะว่าอะไรผมไม่สนผมเดินสายอย่างเดียวตอนนี้
อืม
ไม่สบายใจอย่างเดียวตอนนี้
ไม่สบายใจก็
อืม
พักให้สบายใจก่อนแล้วกันครับ
ยังไม่พอ เขาบอกประมาณสองปีฮะไม่สบายใจ
คง ผมว่าบัวขาวคงไม่ออกมา
แต่ที่
อืม
เรื่อง
แน่ๆ ข่าวด่วนมาตอนนี้กำลังร้อนนะครับ
ว่า
ครับ
เมื่อสัปดาห์ที่แล้วค่ายมวยต่อพิทักษ์ชัย
เรื่อง ครับ
ซึ่งเป็น ของดาบไหมตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นผู้หมวดไหมแล้วร้อย
ดาบไหม ครับ
ครับ
ตำรวจตรีสมัยพัวพันศรี
ครับ
ก็ได้ออฟแยกก้องสยาม ต่อพิทักษ์ชัยไป
ครับ
เมื่อสัปดาห์ก่อน
ก้องสยามลูกชายคุณเตี้ย
ล่าสุด
ลูกชายคุณเตี้ยร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ด
ครับ
ทำไมครับ
ครับที่หนีออกจากค่ายไปแบบ
อืม
ไม่บอกกล่าวไม่ให้ความเคารพ
คือก้องสยามเนี่ย เป็นลูกชายของคุณเตี้ยร้อยเอ็ด
ครับ
ครับ
แล้วก็ซ้อมอยู่ค่ายต่อพิทักษ์ชัย
ใช่
ครับ
แล้วอยู่ๆก็
แล้วก็ อยู่ๆเหมือนกับทำความผิดในค่ายกลับ
อืม
อืม
ดึกสามทุ่มสี่ทุ่ม
อืม
พานักมวยที่จะขึ้นต่อยในรายการชิงแชมป์
เที่ยวเตะ
เที่ยวเตะ
เฮ้ยพูดจริงป่ะคุณปอเน
ไม่แต่ว่าคือไอ้ข่าวข่าวไม่ข่าวข่าว
อ้าวเรื่องจริงเพราะว่าหมวดไหมเขาแจงนั่งนั่งดูอยู่
อันนี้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 จากฟังทางทางหมวดหมายครับแต่ว่ามีทางก้องสยามเนี่ยเขาได้มาชี้แจง
ครับ
ใช่มาถึง
ว่าว่ากันว่ามาชี้แจงว่าวันวันช่วงวันสงกรานต์เนี่ยเขาก็ไปเที่ยวเที่ยวจริงยอมรับจริงแล้วกับ
อืม
กับค่ายประมาณสองสามทุ่มแล้วก็ทาง หมวดไหมเนี่ยก็มาด่ามาว่าเขาก็เลยออก
เขาก็เลยนึกถึง
อืม บัวขาว
บัวขาวปอประมุข
เลยออกเลยดีกว่า
ว่าโดนกดดันมากๆเนี่ย
ครับ
ไปดีกว่า
ต่อไปนี้
แต่
แต่ว่า
ต่อไปนี้นักมวยก็ไอ้หัวหน้าค่ายก็จำไว้นะครับว่าอย่าไปด่านักมวย
คือ
เดี๋ยวน้อยใจออกอีก
อย่างนี้ อย่างนี้ก็แตะต้องไม่ได้สิ
ใช่ครับก็มัน
เพราะว่าผมเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กนะ
ห้ามด่าครับ
หมวดหมวดไหมพอเลี้ยงมาตั้งแต่อายุสิบกว่าขวบ
อืม ครับ
ตอนนี้ยี่สิบ
ก้องสยามเนี่ยนะ
ใช่ แล้วก็หมวดไหมบอกว่า
อืม
ให้มาชี้แจงหรือติดต่อมาภายในสิบห้าวันหรือหนึ่งเดือนหนึ่ง
ครับ
พ่อกับลูกยังไงก็ ตัดไม่ขาด
อืม
ยังให้โอกาสเสมอ
ก็ยังไงก็ ฝากไปถึงคุณเตี้ยร้อยเอ็ดนะครับถ้าติดต่อลูกชายได้ก็พูดคุยกันแล้วก็
ครับ
อืม
ให้มาตกลงกับดาบไหมเหรอ
เพื่อ เพื่อ
ครับ
เปลี่ยนเป็นหมวด
เพื่ออนาคตของเด็ก
หมวดไหมครับ
เพื่ออนาคตของเด็กครับก็เรื่องนี้ก็ไม่น่าเคลียร์กันยากแต่ว่าเรื่องของบัวขาวผมว่าอย่างที่คุณตันว่า
หมวดใหม่ อืม ครับ
ก็บัวขาวตอนนี้แกพูดอย่างเดียวให้สัมภาษณ์ทุกครั้งนี่ก็บอกว่าตอนนี้ยังไม่สบายใจที่จะพูดคุย
คงคงประสานไม่ได้ครับแล้วก็คงไม่กลับแน่นอน
อืม อืม
จากลักษณะการพูดการจาแบบนี้ คือว่าบัวขาวเนี่ย แหมจะยังพูดยังไงอะคืออยากไปเป็นอิสระแล้วอยากโบยบินคือไม่ต่อยก็ได้ไงคุณปอง
อืม ก็คือ ปัญหาคือมันมันก็น่าเสียดายเพราะว่าหลายคนก็บอกว่าอยากจะเห็นบัวขาวกลับมาต่อยอีกอีกสักเพราะว่าอายุบัวขาวตอนนี้ยี่สิบเก้าปี
อนาคต
ครับ
แต่ว่าก็คือถ้าพูดถึงช่วงเวลาที่สามารถขึ้นชกได้ในฟอร์มที่สุดยอดเนี่ยก็น่าจะประมาณอีกประมาณสองปีเนี่ยน่าจะชกได้แบบสบายๆแต่ว่าปัญหาคืออย่างที่คาราซังกับทางค่ายปประมุขแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นทางผอ
เดช
เดช แล้วก็ทางบิ๊กธนาคณะทางบิ๊กหนุ่มกนกพันธ์จุลเกษมครับผู้ว่ากกทออกมาเรียกว่าเชิญตัวออกมายังไงบัวขาวบอกตอนนี้ผมไม่สบายใจอย่างเดียว
ครับ เหมือนกับว่าเขา
อืม ไม่พูด
อยากจะคือไม่ต่อยในที่นี้หมายถึงว่า
ครับ
ไทยไฟท์ก็คงจะไม่อยากต่อยแล้วครับเพราะว่า
อืมถ้าต่อยถ้าต่อยครั้งเนี่ย
ครั้งครั้งสุดท้ายที่ต่อยไปเนี่ยไทยไฟท์ก็คงจะ
อืม
พอแล้ว
ครับได้รับเสียงวิพากษ์วิจารณ์พอสมควร
คงจะพอแล้วล่ะครับ ก็คงจะเดินสายต่างประเทศอย่างเดียว
อืม
แล้วก็หันหน้าไปทำตั้งหน้าตาทำค่าย
หรืออย่างไร
บัญชาเมฆของเขา
ทำเพื่ออะไรให้บัญชาเมฆ
เชื่อผมเถอะนะ
และพรุ่งนี้นะครับ
บัวขาว
ครับ
พรุ่งนี้มีการประชุมใหญ่ของวงการมวย
โอ้ใช่คนในวงการมวยก็จะมานัดถกกันถึงปัญหานี้
ครับ
อืม
ที่ที่ที่เกิดขึ้นก็คือเราอันนี้ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไป ว่าอะไรบัวขาวหรือว่าอะไรคือปัญหานี้มันเกิดขึ้นแล้วเนี่ย
ครับ เอาเรื่องจริงมาพูด
คนคนในวงการมวยก็ต้องมาพูดคุยนะว่าเนี่ยโอเคครับก็ผมเองก็เข้าใจบัวขาวว่าอาจจะอึดอัดอย่างที่เขาพูดว่าทุกจริงอย่างที่รู้ๆกันอยู่ถ้านักมวยไม่อึดอัดก็คงไม่เดินออกมาแบบนี้ก็ในเมื่อเกิดเหตุอึดอัดขึ้นแล้วเนี่ยก็คนในวงการมวยก็ต้องมาร่วมประชุมกันว่าทั้งหัวหน้าคณะทั้งตัวนักมวยทั้งรวมถึงเจ้าหน้าที่กกทเองเนี่ยเพราะว่า
อืม ครับ
ผมก็ได้อ่านบทความหลายๆบทความเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะโจมตีสำนักงานสำนักงานมวย ว่าไม่มีประสิทธิภาพไม่ไม่เรียกว่าไม่เป็นที่เกรงกลัวของบุคคลในวงการมวย
มันต้อง
อืม
ลงด่ามาคุณมี
ใช่
ดาบมี
มีดาบอาญาสิทธิ์อยู่ในมือ
ปืนอยู่ในมือทำไมคุณไม่ใช้มันครับ
ครับ อืม
คุณออกรบโดย
ใช้ปืนแทนไม่ได้เหรอ
คุณออกรบโดยใส่นวมเหรอเห็นเป็นวงการมวยใส่นวมต่อยก็แค่มึนครับ
ครับ ใช่เพราะว่าปัญหา
ลงดาบไปเลย
ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ว่าโอเคแล้วก็เมื่อวานนี้ที่ที่บัวขาวให้สัมภาษณ์ก่อนที่ไปมาเก๊าเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่ใช่นักมวยคนแรกที่
ไปมาเก๊าอีกเหรอ
ไปแล้วเมื่อวานนี้
โอ้โห
ไปโชว์ตัวครับไปโชว์ตัว
ไปโชว์ตัวก็ก็คือเดี๋ยว
ไปกับสมรักป่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไปไปกับทีมงานทีมหนึ่งครับแล้วก็คือบัวขาวให้สัมภาษณ์ก่อนว่าผมไม่ใช่เป็นนักมวยคนแรกครับที่ฉีกกฎพรบ
อืม
พูดแบบนี้ก็หมายความว่าแหมพรบ
หมายความว่าน้องว่าแสนชัยเหรอ
<laughs> แสนชัยไม่ได้ฉีก
แสนชัยก็ไม่ได้ฉีกนะ
อ่าคือคือพูดแบบนี้กลายเป็นว่าก็อย่างที่ ตอกย้ำความคำพูดเมื่อกี้นี่คือพรบมวยไม่มีความหมาย
คุณป๋องต้อง
อ้าวอย่างนี้
ต้องกรองมาดีๆนะ
อย่างนี้ผมเป็นหัวหน้าคณะ
ใช่ <laughs> ครับ
เมืองบั้งไฟอยู่อย่างนี้ผมเอาสมุดหัวหน้าคณะไปคืนเลยนะ
อืม
ถ้าไม่มีความหมาย
เอาละฮะ ใช่ก็มันก็ประมาณนี้พรุ่งนี้น่าจะรู้กันว่า
คุณ
คนวงการมวยเนี่ยมาร่วมประชุมกันที่รู้สึกที่สิบสามเหรียญเนี่ย
ไม่ไม่เมื่อกี้ย้อนอย่างนี้ครับบัวขาวพูดอย่างนั้นจริงเหรอ
ว่า พูดอย่างนั้นจริงไปดูข่าวในไทยรัฐได้เลย
โอ้โหถ้าบัวขาวพูดแต่ผมกลัวพอข่าวมันกระแสมันแรงๆบัวขาวจะบอกว่าเขาไม่ได้พูดอีกสิ
อืม ครับ อืมมี
เพราะเขาเขา เขากลับลำบ่อยมากในช่วงหลังนี้
<laughs> ใช่เขาเลี้ยวยูเทิร์นไม่
ทำแล้วเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ทำมาเท่านี้บอกไม่ใช่
ยูเทิร์นไม่บอกใครเลย <laughs> ครับ
เจ็บตรงนู้นปวดตรงนี้แต่ซ้อม
อืม ต่อยได้
ต่อยมันก็คือมัน
อืม
น้องบัวขาวพูดอะไรต้องคิดสักนิดนะครับแล้วก็ไต่ตอง
อืม
น้องยังไงเขาก็ยังเห็นน้องเป็นเด็กเป็นฮีโร่อยู่เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม ระมัดระวังความพูดด้วย
กลับลำหน่อย กลับมาครับกลับเข้ามาสู่เส้นทางของบัวขาวปอประมุขดีกว่า
นะ
<laughs> ครับคุณหนุ่ยว่าไงครับ
หันหน้าเข้าหากันดีกว่าครับ
อืม
ครับเอาได้ครับ
กำนันแกกับ
ชนแก้วเข้าไป
ครับ
กำนันแกกับบัวขาว
<laughs>
ยังไงก็อยู่ด้วยกันมาหลายสิบ
<laughs>
แต่แม้แต่จนจนถึงตอนนี้ผมก็มั่นใจมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์
ปี
ครับ
เลยว่าต่อจากนี้เนี่ยบัวขาวกับกำนันเนี่ยคงต้องแยกทางเดินกันอย่างแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์เพียงแต่ว่าจะแยกแบบไหนจะแยกแบบว่าอย่างที่มีข้อเสนอมาว่าอาจจะบัวขาวหกสิบ
แน่นอนครับ
สี่สิบเพราะว่าปัญหาตอนนี้ที่ได้คุยกับทาง พี่โต้งกรรมการช่องราชดำเนิน
อืม
เขาเป็นเขาเคยเคยมาเคลียร์กับ เรื่องนี้ครั้งหนึ่งบอกว่าพี่โต้งก็บอกว่า ทางบัวขาวเนี่ยอยากจะได้หกจากจะแบ่งส่วนเนี่ยเฉพาะค่าตัวหกสิบ สี่สิบแต่ว่ารายได้จากค่าโฆษณาค่าเป็นนายแบบหรือว่าเป็นพรีเซนเตอร์เดินสายอะไรต่างๆเนี่ยบัวขาวบอกจะไม่ยอมแบ่งให้กำนัน
อืม
ปัญหาเลยตรงนี้ไม่จบจริงๆเนี่ยถ้าถ้าตรงนี้จบเนี่ยปัญหาจบไปนานแล้ว
อืม
ซึ่งเป็นคุณตัน
เดินสายหมายถึงโชว์ตัวใช่ไหม
ใช่คือบัวขาว
ไม่ใช่เดินสายต่อย
บัวขาวจะแบ่งเฉพาะค่าตัวที่ขึ้นชก
แล้วถ้าบัวขาวไม่ต่อยอ่ะ
ก็คือไม่
ก็ไม่ได้แบ่ง
เดินสายโชว์ตัวอย่างเดียวกำนันก็ตายดิ
ไม่ได้แบ่ง ไม่เป็นไร ใช่กำนันไม่ได้ค่าในแบบโฆษณาก็ไม่ได้อะไรต่างๆก็ไม่ได้
โอ้ อย่างนี้ต้องไปตีฆ้องร้องป่าวแล้วครับเพราะว่า
อืม ก็เลยเรื่องนี้ก็เลยไม่เคลียร์เคลียร์ไม่ได้อ่าพี่วรศักดิ์ภักดีคำพี่โต้งกรรมการของหัวหน้ากรรมการ
อ๋อเป็นกกท
ใช่ฉะเชิงเทราเคยเรียกคู่คู่นี้มาคุยกันแล้วว่า
จังหวัดฉะเชิงเทรา
อืม
จะตกลงกันอย่างไรคือบัวขาวออกมาเลยบอกว่าเนี่ยผมขอหกสิบ สี่สิบแล้วก็ค่าตัวที่โชว์ตัวกับค่าโฆษณาเนี่ย อันนี้ไม่เกี่ยวกับนั้นแบ่งเฉพาะ อ่าค่าค่าตัวที่ขึ้นชกมวย
อืม โอ้บัวขาว
ก็เลยไม่จบ
พูดถึงบัวขาวก็กล้านะ
อืม
กล้าที่จะพูดคำนี้ก็คือแบบ บางทีบุญคุณ กับอะไรมันจะทดแทนยังไงมันก็
อ่าฮะ
ผมก็ลำบากใจครับ ต้องดูว่าคู่นี้มันจะลงเอยแล้วก็จบแบบไหนครับ
ครับผม
จะแบบที่คุณป๋องบอกว่า แตกหักไม่มีวันจบหรือจะบอกคุณปอหนุ่ยให้หันหน้าคุยกัน
ครับ
ก็ดูครับว่าสองฝ่ายจะเป็นยังไง
ครับ และก็ขอย้ำไปทางเตี้ยร้อยเอ็ดกับ
ครับ
ดาบ
ก้องสยาม
ก้องสยาม
อ๋อครับ
ต่อพิทักษ์ชัย
เข้ามาคุยกัน
และก็ผู้หมวดไหม
อืม
อืม
ร้อยตำรวจตรีสมัยพัวพันศรีเนี่ย
คุยกันคุยกัน
ครับ
เข้ามาหันหน้ามาคุยกัน
อืม
คือให้จบซะจะเอายังไง
ครับ
น่าจะมีดีกรีเป็นอดีตแชมป์เลยมั้งเจ้าก้องสยามเนี่ย
โอ้แชมป์สภามวยไทยโลก
ครับ
ครับ
แชมป์เวทีราชดำเนิน
ไม่ธรรมดานะ
ร้อยยี่สิบหกปอนด์ ไม่ธรรมดา
แกคงจะไม่เหลวไหลแล้วครับแต่ลักษณะของเด็กหนุ่ม
อาจจะน้อยใจเพราะว่าที่ที่มามาออกข่าวนี่ก็บอกว่าไปเที่ยวสงกรานต์มากลับบ้านอ่าก็ไม่ประมาณสองทุ่มกว่าๆ
วัยรุ่น เอ อ ครับ มันก็ไม่ไม่ดึก
แล้วก็ แล้วก็โดนทางดาบไหมเนี่ยด่าว่าน้อยใจอืม
ถึง คือพูดถึงอ่ะผู้เป็นพ่อเนี่ย
มีคิวต่อยหรือเปล่าล่ะ
อืม
ผู้เป็นพ่ออย่างร้อยตำรวจตรีไหมเนี่ย
ครับ
เขาก็อยากจะตักเตือน
อืม
อาจจะดุด่าว่าแรงไปหน่อยแต่ว่าเขาเป็นผู้ใหญ่เป็นพ่อ
ด่าว่ากล่าวอืม อืม
อืม
นักมวยเราก็ต้องคิดหน่อยนึง
อืม
และอีกอย่าง
ก็คิดแล้วไงคิดแล้วก็ไปเลย
มวย
ไปเลย
มวยในค่ายวันนั้นอ่ะ
คิดแล้ว
ครับ
มีชิงแชมป์รุ่นหนึ่งแล้วก็ต่อยที่กรุงเทพอีกตัวหนึ่งในรายการเดียวกันที่ช่องเจ็ดสี
อืม ครับ
คือเป็นหัวโจกพา
อืม
ใช่พา
พาน้องๆ
นักมวยที่จะต่อยไป
นักมวย
ไป
เที่ยว
ที่จะต่อยไปเที่ยว
อืม
มันผิดกฎมหันต์เลย
คือลักษณะเนี่ย มันมีอยู่คนหนึ่งที่ต้องถอนไปเพราะว่าไปมีเรื่อง หัวแตกหรืออะไร
อ่าฮะฮะครับ
นั่นถึงขนาดต้องถอนไป
ครับ
ครับ
ดักอาหมวดใหม่ก็คงคิดว่าเฮ้ย
เกรงว่าเนี่ยจะเป็นประวัติ
เออเดี๋ยวเป็นอะไรไปเฮ้ย
ใช่เพราะว่าช่วงสงกรานต์นี่มีเรื่องกัน
เออ
ใช่
บ่อยครับ
ข้าไม่ว่าเองเลยเจ้าก้องสยามแต่ว่าเองเนี่ย
เอาน้องไปอีก
เออทำไมไม่ไปเที่ยวคนเดียวรู้ไหม
เออทำไมไม่ไปเที่ยวคนเดียว
ไอ้นี่มันก็ต้องต่อยไอ้นี่มัน
อืม
ถ้างั้นเนี่ยเดี๋ยวเดือดร้อนขึ้นมาโปร
อืม
ถ้ากล้องสยามไปคนเดียววันนั้น
โปรโมเตอร์ เออ
ด่าไหมหรือหมวดไหมเราไม่มีด่าแน่นอน ไม่ว่าด้วย
อืม
อาจจะตีหัว
<laughs> ก็เอาก็อย่างอย่างที่ที่บอกครับคือเรื่องนี้ก็กลับเข้ามาคุยกันเพราะว่าคือเรื่องที่ผู้ใหญ่ด่าว่าเด็กนี่ถือเป็นเรื่องปกติ อย่าเพิ่งไปน้อยอกน้อยใจตีตนไปก่อนไข้แล้วก็แหมก็มันเป็นเรื่องที่เกิดเป็นประจำอยู่แล้วครับในวงการมวยเรื่องดุด่าว่ากล่าวกันเป็นการอบรมสั่งสอนครับเพราะฉะนั้นอย่าไปน้อยอกน้อยใจเรียกว่าแบบนี้แล้วก็หนีออกจากค่ายไปแบบนี้ครับ
อืม ครับ
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับก่อนจะปิดเบรก
ก็ขอทิ้งท้ายด้วยคำคมมาแล้วกัน
ครับ เอาละครับ
ครับ
ถ้าอยากจะได้รักคุณต้องมอบรัก เป็นไงคมไหม
ถ้าอยากจะได้เงินนะครับ
บาทบานนี่ ดูมวยรายวันไป
คุณก็ต้องเอาเงินไปแลกมานี่ครับ
ถ้าอยากจะได้เงินต้องดูมวยรายวัน
ครับ ดูมวยรายวัน
เฮ้ย
ครับผม
ดูแล้วรวยมวยรายวัน
โอ้โหผมคิดไม่ถึง
อืม ครับผมเอาละครับเดี๋ยวก่อนจะปิดเบรกครับขอบคุณผู้สนับสนุนรายการของเราครับเซียนชาเจ็ดสีครับสนใจติดต่อ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หก สอง สาม แปด ศูนย์ ศูนย์ แล้วก็ หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง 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 เก้า ศูนย์ แล้วก็แบรนด์ฟอร์เมนครับผลิตภัณฑ์เพื่อความมั่นใจของท่านชายครับก็เลือกใช้กันได้ทั้งแบบสเปรย์แล้วก็แบบโรลออนช่วงนี้เดี๋ยวพักเบรกสักครู่ครับช่วงหน้าจะไปติดตามมวยภูธรที่ที่ไหนนะครับที่
จังหวัดนครสวรรค์ครับ
นครสวรรค์ครับ
เมื่อกี้คุณโอมบอกว่าราชันตกกระป๋องแล้วผมพูดหลายครั้งนะแล้วก็พูดทุกครั้งเลยว่าบาเยิร์นจะเข้าชิงนะปีนี้
ครับผมอ่าครับ
มัน
เป็นเป็นไปตาม step ช่วงนี้
มันอย่างนี้อยู่แล้ว
พักเบรกสักครู่ครับ
ครับ